และเราก็ปิดท้ายสักเรื่องหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
อันนี้ด้วยความตระหนกตกใจจริงๆนะ เป็นกรณีที่เด็กชายคนหนึ่ง ลงไปเก็บเงินในกระทงท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ปรากฏว่า เมื่อคืนนี้4 ทุ่มเพจที่นี่อุดรโพสต์เฟซบุ๊กอายุสัก 12-15 ลงไปเก็บเงินในกระทงที่หนองโป่งนกเป้า เทศบาลตำบลโนนสูงน้ำคำ ปรากฏว่ายังไง
น้องจมน้ำค่ะจนกระทั่งที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือเอาร่างขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจนะคะคือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าตอนที่เดินเที่ยวงานอยู่ก็เห็นเลยว่ามีเด็กหลายคนเนี่ยลงไปอยู่ในน้ำเพื่อที่จะเก็บเงินในกระทงเจ้าหน้าที่ก็พยายามไปห้ามแต่เด็กๆก็ไม่ฟังอะค่ะแล้วหนองน้ำแห่งนี้มันลึกเพราะว่าเพิ่งจะขุดลอกกันไปทีนี้มีเด็กคนนึงจมน้ำเด็กชายคนนี้แหละก็มีคนโวยวายเสียงดังเจ้าหน้าที่ทหารที่ดูแลอยู่ในงานก็เลยกระโดดลงไปในน้ำเอาน้องขึ้นมาค่ะ พอเอาตัวขึ้นมาก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือปั๊มหัวใจปฐมพยาบาลมีชีพจรกลับมานะคะแล้วน้องก็กลับมาหายใจอีกครั้งแต่ตอนนี้คืออาการยังโคม่าค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเด็กที่ประสบเหตุเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็ยังไม่ได้มีผู้ปกครองติดต่อเข้ามาด้วย เด็กยังไม่พ้นขีดอันตรายเพราะว่าขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน
โอ้โหคือมันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสมองเลยนะ
ค่ะ
เวลาเนี่ยสำคัญมากๆอ่ะเรื่องอย่างนี้ต้องเน้นย้ำแล้วก็บอกต่อๆกันนะ ท่านที่รอดที่ทำไป แต่ที่อาการสาหัสก็มีให้เห็นแบบนี้